ราชทานค่ะและบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการบริหารคุณเดชาตุลานันท์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิด
กล้องจะบันทึกท่านประธานนะครับ แล้วก็ถวายคำนับอีกครั้งครับ เสร็จแล้วครับ ท่านของน้องจะ เลยพี่
ทรงแสดงพระธรรมเทศนาได้
ถวายพัดรองที่ระลึกขอรับ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสหยังพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรังสระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
คัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามาทิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี กาเลทะทันติสปัญญา วัดมหาชัยพระอารามหลวงแห่งนี้ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ซึ่งปฏิบัติต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 54 โดยในสมาคมแห่งนี้ มีท่านเดชาตุลานันท์ประธานกรรมการบริมหาชนเป็นต้นการประการหนึ่ง
มุนีรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม
ลำดับที่3ขอเรียนเชิญท่านรองผู้จัดการใหญ่คุณสิริเดชเอื้องอุดมศิลป์ค่ะประเคนพระรองที่ระลึกแด่
ท่านพระครูพิสัยสารคุณรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามรูปที่2ครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่และเลขานุการบริษัทคุณอภิชาติรมยรูปค่ะ ค่ะประเคนพระรองแด่
ครับท่านพระครูศรีปริยัติโสภิตนะครับ
ราษฎรเขต1จังหวัดมหาสารคามค่ะคุณกิติศักดิ์
ครูสารกิจประยุทธ์ครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองมหาสารคาม
ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่คุณพจนีคงคาลัยค่ะประเคนพัดรอง ชวนิตค่ะประเคนพัดรองที่ระลึก
ภากโรปริยนธรรม5ประโยคเรียกอนุการเจ้าคณะจังหวัด
สมศรีสายคำค่ะ ประเคนพัดรองที่ระลึก
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาน
จรูเปชิริสิขรตเตจันตริ อันเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนา
มิตุเตอัมปิตรังชาปิเวนะโกเตปัญจปัญเจสังฆาสาเพอุปัสสรัตนาตยาตอุปัตตวานโมกามังมาตาปิโตปาตา จติวิวิตังปุระ ตัสมาโสติวันตุเตทุกขปัตตาจเนตุขาพยาปัตตาตุสัพพทาปันตานัน เจนะลาคังปันตามิสัพพะโสภวันตุติ ภวันตุเต
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณปานเดือนฤทธาภิรมย์ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนงลักษณ์ ขอเรียนเชิญคุณพรศรีสินทวีวัฒน์ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณประคองภวภูตานนท์ณมหาสารคามค่ะ และขอเรียนเชิญคุณพิมมณีอเนก กัดมหาชน ได้เตรียมมาเพื่อถวายแด่พระสงฆ์สมณศักดิ์ที่เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์10 รูปในวันนี้จะประกอบด้วยผ้าไตรจีวร ย่ามปัก
ถอนทองถวายหลวงพ่อไปเลย
เครื่องไทยธรรม
ถอนทองถวายหลวงพ่อ
หนังสือกฐินพระราชทานนะคะ แล้วก็หนังสือปริญญาธรรม9 ประโยค
ซองนี้จะเป็นพร้อมค่าพาหนะการน้ำด้วยขอรับ
DVD พระพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นความตั้งใจ ที่ดีนะคะที่ธนาคารกรุงเทพได้ น้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ ผู้เทียบ เครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมล้วนแล้วแต่เป็น น้องๆจาก ธนาคารกรุงเทพค่ะสาขาที่อยู่ในจังหวัดมหาสารคามค่ะ ชมรมบัวหลวงบำเพ็ญประโยชน์ค่ะคุณยานชัยสันติรัฐพงศ์ค่ะ ตันติรัฐพงศ์ขอประทานโทษค่ะ งานเลิกรัฐค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญ ลำดับที่ 8 ขอเรียนเชิญผู้จัดการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 คุณอนุชาสุขทรัพย์ค่ะลำดับที่ 9 ขอเรียนเชิญผู้จัดการภาคนครหลวง 7 คุณ และขอเรียนเชิญ VP ฝ่ายการประชาสัมพันธ์คุณอภิวัฒน์คุณ ค่ะเจ้าหน้าที่กำลังถอนย่ามนะคะเพื่อที่จะ นำจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นเครื่องไทยธรรมมานำเทียบให้กับผู้มีเกียรติในลำดับถัดไปค่ะ ประโยชน์ ต้องปลื้มใจกับน้องๆนะคะที่ เดินตามพี่ๆได้อย่างสวยงามค่ะ ผู้จัดการสาขามหาสารคามประธานเขตมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์คุณปวีณาทินบุตรค่ะ ซึ่งผู้นี้เป็น แม่งานจริงๆนะคะสำหรับการจัดงานครั้งนี้แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีไว้กันอยู่ค่ะว่าจะคลอดในวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือเปล่า
พวกเราก็ลุ้น
นะคะ เป็นกำลังใจให้เธอค่ะ ลำดับที่ 3 นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับที่ 3
ตามด้วยคุณอาทิตย์พันธ์สายตาผู้จัดการสาขากาฬสินธุ์ค่ะ ดิฉันขออนุญาตประกาศนะคะเพื่อที่จะทุกท่านได้เตรียมตัว ลำดับต่อจากคุณอาทิตย์จะเป็น ลำดับถัดไปจะเป็นผู้จัดการสาขาสมเด็จค่ะคุณสมควรณัฐยาค่ะ ดาธรรมสถิตรค่ะ ขอเรียนเชิญผู้จัดการสาขาเกษตรวิสัยค่ะและขอเรียนเชิญ ผู้จัดการสาขาหน้ามหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ คุณเทว ถวายให้กับพระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้ง10รูปค่ะ
สาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปะกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระ
เตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย เตภวัตวันตรายอภิวาทนาเสริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังสตาโสติภวันตุเตภวตุตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆ ยามุเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจิลพันลังเกสีเสปตวิโภคะเล วิเสเจสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมจติสุนัขตังสุมังคลังสุขโนสุโมโต นังกายะปทักขินังมโนกัมมังมณี
ครับขณะนี้นะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระท่านผู้ร่วมพิธีสมโภช
มาร่วมงานพิธี
ลูกศิษย์หลวงพ่อรับเลยนะครับ
ของเรานะครับ ก็จะมีทั้งโหวตมีโคคลานนางไห
ที่สำคัญ แต่
นางรำทุกอย่างเห็นไหมครับเห็นนางไหไหมครับ
เห็นแล้ว เห็นนางไหแล้วธนาคารนะคะ ถ่ายภาพ